สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสร้าง pattern เสื้อคอปีกนกกันนะคะ ซึ่งเป็นคอเสื้อที่คล้ายๆเสื้อตัวนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้จะเป็นคอปกในตัว แล้วก็เป็นแขนกุด ซึ่งในส่วนของแขนก็จะว้าวขึ้นไปครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกล็ดด้านหน้าเกล็ดด้านหลังก็จะมีเกล็ดค่ะ เป็นเสื้อที่เข้ารูปนิดๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระดุมด้านหน้าจะทำเป็นสาบค่ะ แล้วก็ติดกระดุมห่วงนะคะ ให้กดรอย pattern เสื้อที่มีเกล็ดนะคะ ซึ่งเคยสอนไว้ถ้าใครสนใจจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ ในส่วนของชิ้นหน้า ไม่ต้องเผื่อออกมานะคะ2เซนติเมตรแล้วก็ให้เผื่อกระดาษไว้นะคะสัก17เซนติเมตรเพื่อที่จะกดรอยออกมาเป็นคอปกนะคะ ในส่วนของรอบอกจะบวก6แล้วก็หาร4ได้เท่าไหร่ให้บวก1นะคะ จะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง ในส่วนของ
รอบเอวบวกเผื่อหลวม4เซนติเมตรหารด้วย4หารได้เท่าไหร่ให้บวกเกล็ด2เซน
แล้วก็บวกอีก1ส่วนรอบสะโพกก็บวก4หาร4แล้วก็บวก1ค่ะ เมื่อบวกลบคูณหารได้เท่าไหร่ ก็ตัวนี้ก็24เซนติเมตรซึ่งบวก6นะคะ ตีเส้นออกมาเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของรอบเอวรอบสะโพกซึ่งก็มีเกล็ดอยู่แล้วก็ใช้ได้ แค่มาลดเกล็ดลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าใน pattern เสื้อมาตรฐานจะบวกเกล็ดไว้3เซนติเมตรแล้วก็มาลดเอาสัก2เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จากเส้นเอววัดลงมา13เซนติเมตรจะเป็นความยาวของเกล็ด ในส่วนด้านบนของเกล็ด จากเส้นอกให้วัดลงมา2เซนติเมตรแล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ซึ่งเสื้อตัวนี้จะไม่ยาวมากนะคะ จากเส้นเอวให้วัดลงมา15เซนติเมตรก็ได้ค่ะ สมมติว่า15เซนติเมตรก็แล้วกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของใต้รักแร้ให้วัดขึ้นไป 1.5 แล้วก็กึ่งกลางหน้าให้วัดลงมา10เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ ในส่วนของเส้นข้างคอ วัดเข้า1เซนติเมตรแล้วก็เส้นตะเข็บไหล่นะคะจะใช้แค่4เซนติเมตรจากจุดนี้นะคะ เส้นบ่าให้เก็บ1เซนติเมตรตีเส้นมาที่จุดยอดอกค่ะ รอบแขนจะได้เรียบ หันไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งทำได้ง่ายกว่าแล้วก็มองเห็นชัดด้วยค่ะ ในจุดนี้ที่ว่าจะเก็บใต้รักแร้ให้ตัดเลยค่ะ เก็บรักแร้1เซนติเมตร แล้วก็เทปไว้นะคะ
เส้นบ่าหน้าวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร
โค้งวงแขนค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จุด1เซนติเมตร ให้วัดออกมา2เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของคอชิ้นหลัง คอหลังลึกครึ่งเซนติเมตร เส้นข้างคอ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ ในส่วนนี้ก็ให้วัดค่ะว่าได้กี่เซนติเมตร วิธีทำคอปกปีกนก ก็ต้องวัดมาจากคอด้านหลังด้วยค่ะ วัดได้เท่าไหร่ 8 ครึ่ง จากจุดนี้ก็ตีเส้นขึ้นมาค่ะ 8.5 ก็คือชิ้นหลังนะคะ สันคอปก7เซนติเมตร วางไม้บรรทัดเป็นมุมฉากนะคะ7เซนติเมตรตีเส้นออกมาค่ะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกไป 1.5 แล้วก็ตีเส้นเป็นมุมฉากค่ะ ให้เริ่มจากจุดนี้นะคะ ตีเส้นใหม่ให้ได้7เซนติเมตรซึ่งจากจุด2เซนติเมตรที่ขยายออกมานะคะ ให้ตีเส้นห่างจากจุดนี้1เซนติเมตรนะคะ ต่ำลงมาจากจุด10เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ค่ะ จากจุดนี้นะคะ ตีเส้นลงมา9เซนติเมตร
ซึ่งการโค้งครั้งแรกปกปีกนกเล็กไป ต้องการให้ใหญ่กว่านี้ ก็โค้งใหม่อีกครั้งค่ะ
ซึ่งต้องการทำให้คอปีกนกกว้างนะคะ จากจุดนี้ให้กว้าง12เซนติเมตร แล้วก็วัดจากเส้นตะเข็บไหล่ลงไปสัก8เซนติเมตร ตีเส้นลงไปค่ะ แล้วก็โค้งคอปกค่ะ เส้นนี้ก็ไม่ใช้นะคะ เส้นนี้ก็พับค่ะ แล้วก็ให้กดรอยนะคะ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ กดรอยเลยค่ะ แล้วก็7เซนติเมตรที่เป็นสันคอปก แล้วก็ตีเส้นออกมานะคะ จากจุดนี้ 7 เซนติเมตร
ตีเส้นใหม่ให้เห็นชัดๆนะคะ จากเส้นสันคอปก 7 เซนติเมตร ก็ให้ตีเส้นมาที่มุมปกโค้งนิดๆค่ะ
แล้วก็ตัดออกมาค่ะ
วิธีแก้ไขในส่วนของรอบรักแร้ที่โป่งพองอยู่ ให้ใช้วิธีการตัดที่เส้นเอวนะคะ แล้วก็แทรกกระดาษเข้าไปค่ะ
แล้วก็ตัดเข้ากึ่งกลาง ตัดขึ้นไปด้านบน แล้วก็ให้ใช้กระดาษแทรกเข้าไปนะคะ
ใช้สกอตเทปติดไว้ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเกล็ดก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ให้ได้ 2 เซนติเมตร เส้นเอวก็แต่งใหม่ค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ชายเสื้อให้วัดขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งชายเสื้อใหม่ค่ะ ในส่วนของคอปกก็แต่งให้สวยงามตามความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ วิธีทำสาบนะคะ สาบแขน จะใช้ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งค่ะ แล้วก็ให้กดรอยออกมาค่ะ วิธีทำสาบหลุบของคอปกปีกนก ชายเสื้อนะคะ จากกึ่งกลางหน้าให้วัดเข้าไป 7 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ก็จะใช้ที่ 4 เซนติเมตร ปลายตะเข็บไหล่เลยค่ะ แล้วก็โค้งมานิดๆค่ะ ในส่วนนี้ก็ให้ได้ 7 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของสาบหลุบก็ให้กดรอยออกมาเลยค่ะ ถึงจุดนี้แล้วก็คอปกปีกนก ในส่วนนี้ก็จะใช้ผ้าคอปกด้วยนะคะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ วิธีทำชิ้นหลังจากเส้นเอวให้วัดลงมา 15 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็ตีเส้น วัดขึ้น 1 เซนติเมตร โค้งชายเสื้อใหม่ค่ะ ซึ่งในส่วนของรอบอกของชิ้นหน้า จะลบ 1 เซนติเมตรนะคะ ทั้งในส่วนของเอว และก็ในส่วนของเส้นสะโพก วัดขึ้นจากเส้นรักแร้ 1.5 ชิ้นหลังก็จะกริบเกล็ดนิดหนึ่งค่ะ จากเส้นอกแนวเกล็ดนะคะให้วัดขึ้นไป2เซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะเป็นเกล็ด
เกล็ดล่างยาว 13 เซนติเมตร
แล้วก็เก็บเกล็ด1เซนติเมตร เส้นบ่าก็จะใช้ที่4เซนติเมตรนะคะ ซึ่งชิ้นหลังคอลึกครึ่งเซนติเมตร ขยายเส้นข้างคอ1เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ แล้วก็ตัดออกมาก่อนนะคะ ติดสกอตเทปไว้ค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทปไว้นะคะ เส้นบ่าให้ขยับเข้านิดหนึ่งนะคะ ประมาณสักครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นรักแร้ค่ะ ตัดออกมาเลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จับพองอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ตัดที่เส้นเอวค่ะ แล้วก็ตัดมาสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัดขึ้นไปด้านบน แล้วก็แทรกกระดาษค่ะ ติดสกอตเทปไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเกล็ดใหม่ค่ะ ให้ได้2เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของเส้นเอวก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ตัดออกมาเลยค่ะ วิธีทำสาบวงแขนชิ้นหลังก็ทำเหมือนชิ้นหน้าค่ะ ทำสาบ3เซนติเมตร ซึ่งก็จะเป็น pattern ชิ้นหลัง pattern ชิ้นหน้า ให้กดรอย สาบคอปก สาบวงแขนออกมานะคะ วิธีทำสาบหลบคอปกในตัว เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดรอยค่ะ แยกออกมาเลยค่ะ กึ่งกลางหน้า วาดเหมือนคอปกค่ะ แล้วก็เส้นด้านใน เส้นตะเข็บไหล่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดใต้คอปก ทำเครื่องหมายไว้ค่ะ จุดนี้ก็4เซนติเมตร แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คอปกสีขาวนะคะ ก็สวยดีเหมือนกันค่ะ ในส่วนของสาบหลบวงแขนก็ให้กดรอยออกมาค่ะ โดยที่ใช้กระดาษสอดเข้าไปแล้วก็กดรอยออกมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ แพทเทิร์นเสื้อคอปีกนก ก็เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วย สาบแขน ชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วก็ในส่วนของ สาบด้านหน้าจะมีสาบด้านหน้าแล้วก็ทำห่วงติดกระดุมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสาบเสื้อ ซึ่งถ้าใครจะใช้ต่างสีก็ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อนำมาประกอบกันสมมติว่าเป็นสีขาว ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านคอ ก็สวยดีเหมือนกันค่ะ ถ้าใช้ผ้าต่างสีกัน คลิปต่อไปมาวางผ้าตัดกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ